ครับฟังครับครับฟังครับเฮีย
ฟังเขาเฮียคืออะไรก็ทำทำไมคอแบบนั้นนะคอแบบงัดตัวเดียวใน site ก็รู้แล้วว่าตัวเดียวใน site ปะแล้วไอไอตัวที่มันจะเข้ามาหรอไม่คิดเลยหรอ
มันจะเข้ามายังไงก็ไอโคไปอยู่ข้างนอกมึงเพี้ยนไหมเนี่ย
เล่นเลยหน้าเดียววะ
โง่
ใกล้ใกล้
โง่ไอ้เหี้ยโง่จริงเลยมึงอะ
โง่เหมือนพ่อไงกูได้พ่อ
เรียกพ่อสิลูก เรียกพ่อสิลูก
วันมิดวันมิด
ได้เชื้อกูมาไง
อะไร
ก็แม่มึงโดนกูจับไอ้เหี้ย
อุ้ยใจเย็นครับใจเย็นครับ
เรียกพ่อสิลูกเร็วเรียกพ่อเร็วเรียกพ่อเร็วเรียกพ่อเลยลูกรัก
ไม่เกี่ยวกูใช่ปะ
พี่แสนดีใจได้รับจดหมายจากไปรษณีย์จ่าหน้าซองถึงพี่สอด
เฮ้ยเล่นเล่นนี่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 
สวัสดีท่านสมาชิก
แมนเดี๋ยวก่อนทุกคนกำลังหาร้านเติม Valorant Point อยู่หรือเปล่า ขอแนะนำ Gas Top Up ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียง Riot Tag เท่านั้นก็สามารถเติมได้แล้วครับทุกคน ถูกกว่าเติมเองแน่นอนและการันตีโดยผู้ใช้มากกว่า สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แค่นั้นยังไม่พอยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนั่นเองนะผมก็ใครสนใจ add Line ไปเลยครับ Gas Top Up อย่าลืมตัว at ด้วยนะทุกคน คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างใน description แล้วไปดูคลิปกันเลย เฮ้ยทำไมเป็นเหมือน เค โอ อ่ะเป็นเหมือนสว่าดิ แมน เฮ้ย ไอ้สัตว์ คุณคุณนะเนี่ยคุณคุณนะฉันมันมันมันโดน snipe กูปะวะโดนแน่ๆแกไม่รอดเหรอไอ้กิริโต้ทำดีๆนะเพื่อนนะขอร้องไอ้กิริโต้นะลิเวอร์พูลเก่งไหมฟุก ฟุก
โบโบเฮียโบเฮีย
thirty seconds
บเทียบเทีย ยัง fake the flash เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรทำไมต้องเดินเข้า
One A bro.
Last player standing.
เฮ้ยมันไหวปะวะ
เฮ้ยวอวอวอ
เฮ้ยไม่มีใครยิงแฟนเลย Close close market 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 help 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 trade trade
Last player standing.
ไม่แล้วทำไม เค โอ กู lurk วะ เค โอ can you stop lurking บ่อย่าชกอารมณ์ไม่ดีไม่อยากด่าเฮ้ยมันไหวปะวะตัว lurk คือกูหรือเปล่าฮัลโหลมึงเล่น เค โอ มึงมีแฟต
ไว้กับไอ้โซว่ามันเล่นด้วยกันตลอดอะถ้าโซว่าเล่นซีทีไว้เล่น back site มันรับ B ได้เว้ยรับ B จังหวะแรกได้เว้ยแค่วิ่งไปเลยอะไม่ต้องไปกลัวจักดอนมันแต่มัน rotate ไว้นะ
สู้เอาเลยเดี๋ยว flash site ให้นะ
เอาฟาดตรงนี้
อุ้ย <laughs> อารมณ์ไม่ดีอ่ะนะจ๊ะ
ตัวต่อ
back site back site one more ไว้ back site
เออโอเค
งัดดิงัดดิงัดดิก็เอาดิก็เอาหลัง site ดิมันหลุดตัวเดียว
เฮ้ย
Wall set. Launching thorns.
What the fuck?
ดูผ่านให้ครบไปเลย
เฮ้ย my bad เผลอกด
Retrieving flash. Rip and tear.
Can flank นะ ซี ที เอ้ยเอ่อ market and don't know.
ไว้ เอ เค เอ้ยไม่ใช่โคบ เอ เค
Last player standing. One enemy remaining.
ลบสี่สิบเลยเนาะ
อุ้ย
Like I never left.
Nice one. Nice one. เชียอารมณ์ไม่ดีอยู่นะเว้ยมึงว่ามึงว่าถ้ามันด่าขึ้นมามึงว่ามันด่ายับปะ
จริงๆคอมเราไม่ต้องรัดก็ได้เนาะ
ครับเฮีย
เล่นไม่ได้ฟังก่อนเดี๋ยว
ครับฟังฟังครับฟังครับเฮีย
ฟังเขาเฮียคืออะไรก็ทำทำไมคอแบบนั้นเนาะคอแบบงัดตัวเดียวใน site ก็รู้แล้วว่าตัวเดียวใน site ปะแล้วไอไอตัวที่มันจะเข้ามาหรอไม่คิดเลยหรอ
มันจะเข้ามายังไงก็ไอโคมันอยู่ข้างนอกมึงเพี้ยนมั้ยเนี่ย
เล่นเลยหน้าเดียววะไม่น่าเลิกเคโอมาเลย
เฮียอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยกูกดเจอคนอะไรเนี่ยแชทต้องชกกันไม่หยุดเลยแชท
เสียงมันเป็นเฮียอะไร
มันมาตีกันทำอะไรกัน Nice one nice one.
นิดหน่อยปล่อยผ่านก็ได้พี่พวกพี่จีนไม้
เออก็บอกแล้วก็ระวังนะระวังระวังระวังตัวข้างนอกนะระวังตัวข้างนอกเดินออกมายิงนะแต่มีเพื่อนอยู่ข้างนอก
กูกูกูไปไหนกัน
ระวังไว้ระวังไว้ระวัง
มันมีสองตัวข้างนอกสองตัวข้างในตัวเดียวตัวนี้มันจะยื้อเมื่อไหร่ก็ได้
เออก็ระวังไว้ระวังไว้ระวังไว้เลย
เล่นเล่นโหดเล่น
เฮ้ยเบาเบาใจเย็นทุกคนเราตีกันเองแล้วเราจะร้องเพลงชาติให้ใครฟัง
นายคนไทยยังก่อนฮัลโหลคนไทยปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยดูมันเล่นกูดิ
เออเล่นอินเทียเลิฟแต่บอกว่าไม่ต้องมาใช้เออก็ดูสภาพมึงดิไอ้เหี้ยอิมต้น
ก็ก็อยู่แค่อิมต้นอ่ะใครใครจะอยู่ Radiant top หนึ่งเหมือนนาย
เอออิมต้น
อุ้ย
เอออิมต้น
ไม่มีใครอยู่ top หนึ่งเท่านายหรอก
เออ
แดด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 เข้าอะไรนะแดดแดดเข้าไว้สายอ่ะแล้วบอกว่าไหนไหนบอกว่ารัดสายโอ้
เอออิมต้น
เป็นตัวเองอ่ะได้หรือเปล่าทำเสียงเอื้อเอื้อเอื้อตามคิวโหคิดว่าเท่มากเลยมั้งตัวเองยังเป็นไม่ได้เลยแล้วอย่าวัน
ขอโทษพี่ผมขอโทษ
แดดแดดเข้าไซแดดไปอะไรแดดตรงนี้
ขอโทษพี่ผมขอโทษพี่
เฮ้ยไม่พอใจก็กดยอมแพ้แค่นั้นเอง
ก็กดไปกูไม่อยากได้กับมึงแล้วพูดเยอะไอ้เหี้ย
เนี่ยกดแล้วสี่คนโหพูดพูดเหมือนตัวเองแบบอยู่อยู่แบบระดับแบบ top หนึ่ง top สิบอะไรเงี้ย
ขอโทษพี่
เก่งมากเล่นเล่นเป็นสไตล์เดียวเก่งมาก
เล่นเป็นสไตล์เดียว
ใช่เก่งมากเลย
ไม่เกี่ยวกูใช่ปะ
เออ
เอาไม่ไม่ไปแข่งกับทารอนเหรอสไตล์การพูดยังเหมือน
ไอ้มึงว่ามันใช่ปะวะ
เอ้าไม่ไม่ได้ไม่ได้จะ
ยกไม่หรอ
คุณบอกว่ามาร้องไห้นะ
<laughs>
แบบนี้มันไม่ใช่ฟุตบอล
แบบนี้มันไม่ใช่ฟุตบอลไลน์ว้าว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 เบียวจริง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งเซบอไม่เอามาเซบอไอ้เหี้ย
เออปกปกปกป้องเข้าไปปกป้องเข้าไปเรียกเรียกไข่
เอนโดมามูรุนั่นนายหรือเปล่าเฮียนายมา save พวกเราเหรอเฮ้ยกูเรียนไม่ได้หรอกกูมือสั่นเลยยังมันขำเกินวะโดนได้อะโดนได้อะเคโอขำแล้ว
เออตายเลย
โอ้ยตลกกันอีกสองคนไอ้เหี้ยโคตรคอนเทนต์เลยสัสเอ็นทีแมนเอนโดมามารุรับได้รับได้ครับปืนหนึ่งเฮ้ยโมกูดอกใครดีวะ
ดรอปได้ที่แปลว่าโคคนเดียวหรือเปล่า
เอา
วันต้องตีเลยชอบ
เอา
เฮ้ยตั้งใจเล่นตั้งใจเล่น
เอาตั้งใจเล่นเอาตั้งใจเล่นตั้งใจเล่นเอาปัดใจให้เมียนตีเมียนตีเมียนตีอ่ะก็เป็นคนตีให้
เฮียเอ้ย Modern Warfare
Modern Warfare Modern Warfare พ่อมึงไงเหี้ย
เออตายเลย
Retrieving flash.
ไม่อยู่เบนเลยเฮียมึงว่าถ้าแพ้มันจะเกิดอะไรขึ้นมาแชท
ฝากถามพี่ๆเขาหน่อยว่าใส่สูทสีอะไรกันครับ เล่นอยู่ประเทศไหน แล้วมึงอ่ะคนไทยมุไอจ้า
ไอ้ไอ้เฮ้ยผมคนไทยครับพี่
thirty seconds left.
ถ้าเขาบอกสูทสีขาวนี่ยังไง คนหนึงบอกสูทสีแดง อีกคนหนึงบอกสูทสีดำเพราะผมคือวองโกเล่แฟมิลี่
แพ้เลย
เจอกูดิ
มาเว้ย
เอายัง
เอ็นเทียเว้ยไปเว้ยดันเว้ย
หรือมันกดด้วยก็ไม่น่าปะวะมันกดด้วยกันเหรอ
พุดบีเว้ยพุดบีเว้ย
เดี๋ยวฟัดให้
เฮ้ยเดี๋ยวฟัดให้เว้ยมึงว่างานเกินเหรอกูพูดจริงอะทั้งนั้นนะมันเกิดจากอะไรครับ ผมมาไม่ทันผมไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีมันก็ต่อยชกกันเลยครับงงเลย เอ
A main A main
Wall trip. Flashing. Good hit.
เอ้า
They're alive. Go away.
Main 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 กับ main กับ heaven main กับ heaven
Spike down
heaven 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 โอ้ you all low bro.
เจ็ดวิหกวิมี smoke
Right here.
เออเออเออเลือดโลคู่เลย ไม่นะ น่ากลัว
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคนไหนทั้งตีอ่ะ
มาแล้ววิ
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไร
thirty seconds left.
ยังไม่ได้บอมยังไม่ได้บอม
เหี้ยน่ากลัว
ไอ้เหี้ยมึงโลมันก็โลมอย่ากลัวนะ
ไอ้ก็ไม่บอกว่ามันโล ไม่มีใครบอกมันโลไอ้เหี้ยเอา
ไอ้เหี้ยกูบอกอยู่โลสองไอ้เหี้ยเพิ่งเริ่มแล้ว
ไม่รู้รู้ไหมล่ะนึกก็บอกว่าทีมเราโล
เหี้ยโลสองเสี่ยวขวัญไอ้เหี้ยอยู่ๆมึงสปีดเหี้ยอะไร
เฮ้ย
โลบอกมึงเบียวเลยวะ
อะไรเอาอะไรเอาเออไป
อุ้ยเขาเป็นเพื่อนรักกันแล้วเหรอแชทเขาเป็นเพื่อนรักกันแล้วแชท กูลืมซื้อของไอ้ คนไทยสนิทกับใหม่จังวะ
Spike down B.
ไอ้บอมบอมตบบี
One enemy remaining.
เอามัน อยู่ขวาขวา ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เขายังเปิดกันอยู่เลยกลายเป็นคนดีกันเฉยเลยวะคือเราคนไทยเรารักกันใช่ปะให้กูให้กูเปิดอย่างงี้นะ
พี่แม่งสโมคโคตรโหด
อะไรมันชมตัวเองอ่ะสันติไม่ใช่ทางออกไอ้เอาเอาต่อยกันเลยดีสนุก
จริงปะ
อะไรนะอ่ะสามสองหนึ่ง อีตัวอีตัวอีตัว โลละโลละสวย
ปัดปัด
หน้าบีเมน
กูบีเมน กูบีเมน
เชี่ยพีป้าเขา
แต่ยี่เลยวะโคตรกาก
One enemy remaining.
เชี่ยเอากู
โหลโหลมึงสไนด์ได้มึงไหวป้ายพวกขยะไอ้เหี้ยคิริโตะเทพซ่า
ไอ้เหี้ยไอ้นาย มันรู้จักกูนี่กูงงละ
คิริโตะเทพซ่าแม่มึงมึงนี่ไอ้ซ่า
อะไรอ่ะกดมาเพื่อเจอคอนเทนต์ไอ้สัสกดดักกูเพื่อคอนเทนต์
ถูกพวกอิมต้นเหี้ย
This is where someone says something pithy and we pretend
มันอันนี้คืออะไรด่า เค โอ เหรอ
อืม
ทั้งทีม
แข่งแข่งยังถ้าถ้าแข่งเดี๋ยวไปซื้อเสื้อทีมคนแรกเลย
แข่งแล้วแข่งแล้วทีมทีมแบบวุ๊บ
คือคือจะสื่อว่าตัวเองมีทีมและ เค โอ ไม่มีทีมเหรอ
เฮ้ยทำไมคำถามมันเป็นแบบนี้ทำไมคำถามชักชักโจง
กูยุแม่กูไม่สนแล้วกูไม่สนแล้วกูไม่ทำเหี้ยอะไรกูมายุกูมายุโดนมันยังไม่พังเหรอ เฮ้ย
ฮาโอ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  ฮาโอฮา
อะไรสเปมกูโดนทุกนั้นเลยอ่ะน่ามึงเหี้ยอะไรกูตายแล้วเอาช็อตปะวะ
ต้องมิดไหลอะ
จะอยู่ market
ตอนมาเก็ต
เฮ้ยเฮ้ยมีมีมีเคโอขึ้นระวังหลังเคโอ
คืออะไร
ตัวนี้ตัวนี้มีตัวนี้มี
Close in timeout.
จะอยู่ market
ไอ้เหี้ยแล้วตากูไวป่ะตากูไวป่ะ เอ้า ตากูไวป่ะจากที่ไม่มีทรงจะชนะไอ้คนไทยเรารักกันเร็วจังวะเป็นไปได้ยังไง
เสียงไม่เห็นเหมือนเลย
จะเหมือนไงก็ไอ้ที่ไรหมี
เออเอาแล้วมึงบอกว่ามึงเชื่อหมี หลอนเหี้ย
กูซุยหลอกควายหลอกควายสะบัดจังหลอกกี่ครั้งก็ยังเป็นควาย
คือจะบอกว่า เค โอ เป็นควายเหรอ
คือคือกูอยากรู้เว้ยไอ้เหี้ยไอ้ที่มึงพูดพูดเนี่ยมึงคิดว่ามึงเท่จริงๆเหรอวะแบบแบบมันดูโง่มากเลย เพื่อนเพื่อนมึงไม่เคยบอกมึงเหรอไอ้ไอ้เหี้ยโคเพื่อน
พี่พี่
เคยบอกมึงว่าสิ่ง มันเคยบอกวะเหี้ย หรือเวลามึงไปแดกข้าวผู้หญิงผู้หญิงเขาไม่บอกมึงเหรอวะว่าสิ่งที่มึงพูดมันโง่เคยปะ
ไกลไกลไกล
Last player standing.
มึงแพร่มอะไรวะ
เจ็ดสี่ครบ
มึงแพร่มอะไรวะ
สามเก้าไว้ ยี่สิบห้าเลยนะ
มึงไม่ยิงอ่ะ
ให้ยิงที่อะไร
ยิงไงไอ้ควาย
ยิงอะไรนะ
ยิงคนอ่ะยิงคนอ่ะ
แม่กูเก็บกระสุนมายิงเตียงอ่ะเหี้ย ก็ก็ก็สมมติใช่ป่ะวันพรุ่งนี้ถ้าเตี่ยมข้ามถนนนะกูขอให้เตี่ยมโดนรถชน จะพูดที่อะไรอยู่ได้เหี้ยโคตรน่ารำคาญเลยกูกูสาไม่เหี้ยอะไรกับมึงแล้วนะกูสาไม่ไม่แซะมึงแล้วนะเหี้ยมึงเกิดเป็นผู้ชายจริงเหรอวะเหี้ยทำตัว
ก็มึงเคดีหนึ่งอ่ะ
เหี้ยลูกโตเด็ก พ่อแม่มึงก็คงจะเป็น
เฮ้ยไอ้โคไม่ใช่ผู้หญิงนะยี่
โง่
เฮียไม่มาเป็นบีเลยเฮียอะไรเนี่ยแรปอิสนาวเหรอเมื่อกี้ เมื่อกี้คืออะไรแชทแรปอิสนาวเหรอ
หรอเล่นดีๆดิไว้ โอ้
ตัด
โอ้
กูโดนลำอ่ะ
Last player standing. Spike
กูโดนลำอ่ะ เอ้า
พวกโตส่งของมึงเล่นเหี้ยกันวะแม่เดี๋ยวกูตบ
โอ้ไม่มีใครเก่งเท่ามึงแล้วไอ้
เออก็ดูดิก็ดูสภาพมึงใต้ตีนทุกตัวไอ้
เหี้ยเดี๋ยวกูซื้อเสื้อมึงคนแรกเลยเหี้ยถ้ามึงเข้าแข่งอ่ะไปแข่ง
ได้เพื่อนรักได้กูจำชื่อไว้นะถ้าวันนั้นถ้าวันนั้นกูไม่มึงไม่ซื้อนะไอ้สัส
เออมึงชื่อเหี้ยอะไรมึงมึงพูดมาเลยมึงชื่อเหี้ยอะไรถ้ามึงไม่แข่ง
ชื่อแม่กูชื่อพ่อมึงอะเรียกพ่อสิลูก
อ่าตลกมากเลยตลกมากเลยมันเป็นมุกที่โคตรตลกเลย
เหี้ย
ตลกว่ะเหี้ยโคตรตลกเลย
อะไรวะเนี่ย
ไม่ด่ามึงไรเหี้ยก็แซงได้
Blinding
คนไทยนะครับรักกันไว้นะครับ
เฮียพ่อ Radiant top หนึ่งไอ้สัตว์ยิงไปแค่
ครับ
โง่
ใกล้ใกล้
โง่เหี้ยโง่จริงเลยมึงอะ
โง่เหมือนพ่อมึงไงสัตว์กูได้พ่อมา
เรียกพ่อสิลูก เรียกพ่อสิลูก
วันมิดวันมิด
ได้เชื้อโง่มาไง
เฮียอะไร
ก็แม่มึงโดนกูอ่ะไอ้เหี้ย
อุ้ยใจเย็นครับใจเย็นครับ
เรียกพ่อสิลูกเร็วเรียกพ่อเร็วเรียกพ่อเร็วเรียกพ่อเลยลูกรัก
อะไรอะไรมึง
โอ้โห
อะไรอะไรอะไรของมึงมึงพูดเหี้ยขนาด
เลิกเลิกพูดตามกูดิ
Last player standing.
เหี้ยบ่นอยู่ได้อิมต้นอิมต้นอิมต้นไอ้เหี้ย
ก็มึงอิมต้นไหนยี่ขยะ
มึงมาเล่นทำเหี้ยอะไรอะไรอิมต้นอ่ะไอ้สัตว์ เล่นเหี้ยอะไร
ความสนุก
อ้าวเอ้ยไอ้เหี้ย
คือถ้ามึงสนุกอ่ะมึง
ยินดีต้อนรับสู่รายการแรปอินนาวนะครับผม
เหี้ยแม่งอากาศก็ร้อนยังต้องเจอคนโง่ๆแบบ
ฝนตกครับบ้านกูฝนตก
เล่นเกมแรกก็เจอเลยไอ้เหี้ย
ร้องโง่แต่เล่นตีนอันนี้
เอ้ยเอ้ยเอื้อ
ร้องโง่เดินแต่เตียนนี้ก็ไม่เอา
เอื้อ
เออร้องเพลงเหี้ยอะไร
อ๋อเย่เย่
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพ่อแม่มึงถึงให้กำเนิด
โดนแล้ว
แปดให้แปดให้ป๊อปป๊อปป๊อป โอ้กูแปดให้ป๊อปไม่เดินตรงนี้
ไอ้ควาย
เข้า Radiant top หนึ่ง
เข้าเข้า
ไปถ้ามันเดินเข้าเดี๋ยวแฟดแล้วเข้าโอเคปะ
เฮ้ยมึงมึงมึงแฟดละคงละเข้าเหี้ยไม่เคยอยู่รอดเลย
โอเคโอเครอก่อนนะรอก่อนนะรอ
ไว้หายไว้หายไว้หาย
รอรอพร้อมนะหนึ่งสองสาม
ไปป๊อป ป๊อป
อ้า
ขาวหมดขาวหมด
แบ็คไซ ช็อตหรือเปล่าไม่รู้
ช็อตตัวหนึ่งเพราะว่าอยู่ main
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไม่เล่นนะ
บีบี
ไอ้เหี้ย
อยากยิงสามสิบจังเลยเดินไปแพ้ดีกว่า
Spike planted.
แบบแพ้จริงไอ้สัตว์
ไม่ยิงอ่ะน้อง
โคมมียิงวะ
อ้าว โทษพี่
กูลง เค โอ ยี่สิบใครจะตามกูบ้างตามมาดีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมราพิสโนบาโลสองพันยี่สิบห้า
ได้วะ
โหดมากโหดมาก
เฮ้ยมึงชื่อที่อะไรเดี๋ยวกูไปซื้อเสื้อทีม
ไอ้พวกมึงไหวกับกูบ้างสักคนไหนเฮียกูถามแค่นี้แหละมาเถอะไอ้สัตว์กูขอลูกมึงได้ดีไอ้เฮีย
ไอ้แบบไอ้ไว้ไอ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 ้เล่นเล่นแสกไอ้เหี้ย
เสลอไอ้เหี้ยอะไรไว้โง่
เฮ้ยเออ ไอ้ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะโว้ใครวะเนี่ยข่าวข่าวเทพซ่าลันเดวู hello every เนียนเขาเขาเขาจะไม่รู้จักว่าเป็นกูใช่ป่าวะเฮียเมื่อกี้ไม่รู้ปล่อยไปกี่หมัดเนี่ยเมื่อกี้ไอ้แต่เฮียสองคนนี้มันต่อยกันพักก่อนเลย นะครับผมอันนี้ก็ประสบการณ์ครับ เจอคนไทยชกมวยกันนะครับผมชกชกมวยนะครับผมชกมวยกันนะครับในเกม Valorant นะครับผมเครียดเลยว่ะกูทำอะไรพวกมึงเนี่ยบอกกูดิ บอกกูดิ